วันนี้ฉันจะเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งที่เกือบจมน้ำในมหาสมุทรหนี้สิน แต่สุดท้ายเขาเจอยาวิเศษที่เปลี่ยนชีวิตเขาทั้งหมด เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่สมชาย ชายวัยกลางคนที่ดูภายนอกเหมือนคนทั่วไป แต่ภายในเขากำลังพังทีละนิดด้วยหนี้สินที่รายล้อมรอบตัว หนี้บ้าน หนี้รถ หนี้บัตรเครดิต หนี้กู้นอกระบบ หนี้เพื่อน หนี้ร้านทอง เหมือนเขากำลังใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่หลังคารั่ว พื้นพัง และไฟลุกพร้อมกัน เขาเหนื่อยและท้อแท้ จนวันหนึ่งเดินหลงเข้าไปในป่า และได้พบกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง ภายในมีชายแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ ท่ามกลางสมุนไพรแปลกๆ และยันต์ประหลาด ชายแก่หันมามองสมชายแล้วพูดเบาๆว่า เจ้ามาที่นี่เพราะเจ้าป่วยด้วยโรคหนี้สิน สมชายตกใจ รู้ได้ยังไงครับ ชายแก่ยิ้ม เพราะข้าคือหมอผีแห่งการเงิน และเจ้าต้องใช้ยา7สูตร หากอยากรอด สูตรที่ 1 ยาตัดรายจ่าย หมอผียื่นสมุนไพรแผ่นบางๆให้ พร้อมบอกว่า หยุดซื้อของที่ไม่จำเป็นตลอด 30 วัน ลดรายจ่ายให้ได้ 30% แล้วเจ้าจะเริ่มรู้สึกโล่ง สูตรที่ 2 ยาเพิ่มรายได้ อย่ารอเงินเดือน เจ้าต้องลุกขึ้นหาเงินเพิ่มเอง ไม่ว่าจะรับจ็อบ ขายของ หรือเปลี่ยนทักษะเป็นเงิน เจ้าเพิ่มรายได้ได้แน่ สูตรที่ 3 ยาจัดลำดับหนี้ จงรู้จักแยกแยะ หนี้ดอกเบี้ยสูงคือไฟ ต้องรีบดับก่อน ให้เรียงลำดับหนี้ แล้วจัดการจากตัวอันตรายที่สุด สูตรที่ 4 ยารวมหนี้ หมอผีชูนิ้วขึ้น หนี้หลายก้อนกระจายคือพิษ เจ้าต้องรวมมันให้เป็นก้อนเดียว ดอกเบี้ยน้อย จัดการง่ายกว่า สูตรที่ 5 ยาหาพันธมิตร เจ้าหนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่เจรจาให้ดี ขอผ่อน ขอปรับ ขอเวลา ยิ่งเจ้าสื่อสารเก่ง หนี้ยิ่งเบา สูตรที่ 6 ยาสร้างฟองเฉือน สมชายงง ฟองเฉือนคืออะไร หมอผียิ้ม คือเงินกันตาย เริ่มต้น 1,000 บาทแล้วค่อยเพิ่ม เจ้าใช้ยานี้ไว้รับมือเหตุฉุกเฉิน จะได้ไม่สร้างหนี้ใหม่ซ้ำอีก สูตรที่ 7 ยาสร้างภูมิต้านทาน จงเรียนรู้วิธีจัดการเงินอย่างถาวร อย่าหวังแต่แก้ปัญหาระยะสั้น ความรู้คือเกราะป้องกันเจ้าในอนาคต สมชายรับยาไปทั้ง 7 สูตร แม้เขาจะไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือไม่ แต่เขาก็เริ่มลงมือทำทันที เดือนแรกเป็นนรกของเขา เขาต้องตัดของกินเล่นที่ชอบ ลาออกจากนิสัยช็อปออนไลน์ทุกวัน และรับจ็อบเพิ่มหลังเลิกงาน แต่เขาทำและไม่หยุด เดือนที่ 3 เขาเริ่มยิ้มได้ เมื่อยอดหนี้ที่เคยนิ่ง กลับเริ่มขยับลดลง เดือนที่ 6 หนี้บัตรเครดิตที่กินเข้ามาหลายปี กลายเป็นอดีต ปีแรกผ่านไป เขาจัดการหนี้ได้ครึ่งหนึ่ง และในปีที่ 2 เขาชำระหนี้หมด พร้อมมีเงินเก็บในบัญชีจริงจังเป็นครั้งแรก เมื่อเขากลับไปหาหมอผีเพื่อขอบคุณ หมอผียิ้มแล้วบอกว่า เจ้าหายป่วยแล้ว แต่จำไว้ ยาสูตรที่ 6 และ 7 ต้องกินต่อไปตลอดชีวิต สมชายพยักหน้า เขาเข้าใจแล้วว่าหนี้สินไม่ใช่ปีศาจที่มองไม่เห็น มันคือผลของการใช้ชีวิตโดยไม่วางแผน และความไม่รู้เท่านั้นที่ทำให้มันโตขึ้นเรื่อยๆ ข้อคิดจากเรื่องนี้หนี้สินไม่ใช่เรื่องโชคร้าย มันคือระบบที่เราสร้างขึ้นเอง การจะหลุดพ้นจากหนี้ต้องใช้ทั้งวินัย ความรู้ และความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลง และเหมือนกับสมชาย ทุกคนก็เริ่มได้ ถ้าเริ่มวันนี้